ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอวังเจ้าที่รักทุกท่านนะครับ ผมจะขอนำเรียนนะครับเมื่อวานนี้นะครับวันที่ 13 นะครับ ได้ รวมตัวนะครับเชิญชวน พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วยความสมัครใจนะครับไปรับวัคซีนทั้งหมด 32 คน โดยผมเนี่ยนะครับเรืออากาศเอกอำนาจ มหันตรัตน์ปลัดอำเภอรักษาราชการแทนในอำเภอวังเจ้านะครับ หรือที่พี่น้องข้าราชการเรียกว่าพอใหญ่นะครับ นำทีมไป ผมเป็นคนแรกนะครับที่เข้ารับวัคซีนนะครับ ไม่ได้มีข้อพะวงสงสัยนะครับจริงๆจะรับเป็นคนแรกมานานละ แต่ว่าด้วยปัญหาภารกิจหน้าที่การงานนะครับที่ ขณะนี้ คนของเราน้อย เมื่อวานนี้ก็ตัดสินใจนะครับที่ เชิญชวนพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านไปแล้วเราก็ต้องนำไปนะครับสร้างความมั่นใจพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนหนึ่ง ผลนะครับจากวัคซีนที่ได้รับนะครับเมื่อวานนี้ ไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะครับ พูดง่ายๆว่า มดกัดยังเจ็บกว่านะครับ ไม่มีความรู้สึกไม่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันวันนี้มาทำงานปกติ เมื่อเช้าไปประชุมรับเครื่อง AED เครื่องกระตุ้นหัวใจนะครับ ที่จังหวัดนะครับกลับมาทำงานต่อ นะครับเพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจนะครับว่า วัคซีนนะครับ ไม่ได้มีความ ผลกระทบข้างเคียงต่อชีวิตประจำวันมีผลกระทบต่อร่างกายคุณภาพชีวิตของท่านเลย ผมเรียนยืนยันด้วยตัวเองนะครับ ถ้าท่านไม่มั่นใจนะครับ คิดว่า ผมเนี่ยอยู่ห่างไกล ได้แต่ฟังสื่อสัมพันธ์พี่น้องไปถามผู้ใหญ่บ้านนะครับที่อยู่หมู่บ้านของท่านนะ ผมทุกคนเลยนะครับผมจะให้รับวัคซีนทั้งหมด แล้วท่านจะได้รับคำตอบว่าสบายๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องมั่นใจครับเชื่อมั่นนะครับเจอกันนะครับ เร็วๆนี้โดยเฉพาะผู้ที่อายุ60 ปีขึ้นไปแล้วก็กลุ่มเสี่ยงโรค7ประเภท นะครับ7 มิถุนายนเนี่ย ท่านรีบลงทะเบียนนะครับ ช้านะครับอาจจะพลาดนะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะข้ามผ่านโควิดนะครับไปด้วยกันนะครับ ด้วยการรับวัคซีนครับพี่น้องประชาชนครับสวัสดีครับ